สิ้นสุดการลอยคอ สิ้นสุดการรอคอยปลาชะโอนครับ วันนี้มีพร้อมแล้วนะครับปลาชะโอนปลาเสียมครับ นี่ครับสวยๆเลยครับ แข็งแรงสวยงามครับ นี่ครับผมพี่น้องเกษตรกรนำไปเลี้ยงแล้วก็ติดใจนะครับ เลี้ยงในบ่อปูนบ่อซีเมนต์บ่อพลาสติกเลี้ยงได้ครับ แต่ต้องมีออกซิเจนนะครับ อาหารต้องโปรตีนสูงครับ สวยๆแข็งแรงวันนี้ วันที่ 10 สิงหาครับ สวยๆเลยนี่วันหยุดไม่ได้หยุดนะครับ มาพร้อมได้เลยครับผม อาหารมีพร้อมนะครับ อาหารปลาเสียมที่นี่มีนะครับปลากดเหลืองมีนะครับ กดเหลืองมาเดี๋ยวให้น้องแพรวตักกดเหลืองให้ดูหน่อยครับกดเหลืองมีกดคางมีนะครับ ผม ปลาเขาดำมีปลาแรดเผือกปลาแรดดำมีนะครับ ตัวนี้กดเหลืองครับกดเหลืองมีไซส์ใหญ่กว่านี้ก็มีวันนี้ให้ดูไซส์เล็กกันก่อนนะครับ นี่ครับกินอาหารเม็ดแล้วเช่นเดียวกันนะครับ เลี้ยงเหมือนกันกับปลาชะโอนได้นะครับ นี่เลยครับ สวยๆกันเลยพันธุ์ปลามีมากกว่า 20 ชนิดนะครับผมมีปลาอะไรบ้างแพรว
ตอนนี้ปลามีเยอะมากเลยค่ะมีปลานิลหมันปลาทับทิมหมันค่ะปลาดุกบิ๊กอุยปลาหมอหมอยักษ์ปลากดเหลืองปลาเนื้ออ่อนปลาขาวดำปลากดข้างปลาแรดแรดเผือกสวายเผือกสวาย
เยอะมาก
ปลาอะไรนะพี่บอย
จระเม็ด
จาระเม็ด
จระเม็ดปลาช่อน
<laughs> ค่ะปลาช่อนมีหลากหลายเลยค่ะ
ว้าเยอะมากครับมีเยอะมากครับช่วงนี้
เยอะมากมีทั้งพันธุ์ปลาแล้วก็อาหารปลานะคะ
มีครบมีพร้อมที่บอยพันปลาอยู่ที่
ใช่ค่ะ บ้านละออกค่ะตำบลเฉนียงอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะคะ
เบอร์โทร
0801720110 ค่ะ
แล้วก็ถ้าในที่จะมาก็เข้าไปที่แมปเนาะแล้วพิมพ์
ใช่ค่ะ
บอยพันปลานะครับผมกับเดินทางมาได้เลยครับก็จะมาเจอแพรวๆนะครับแล้วก็
หน้าบ่อเช่นเคยค่ะ
วันนี้เพิ่งว่างมีเวลาได้ถ่ายนะครับลูกค้าตั้งแต่เช้า
ค่ะอัปเดตค่ะอัปเดตคลิปหน่อย
มาเยอะมากนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาจากหลายๆที่วันนี้ชัยภูมิก็จะมานะครับพรุ่งนี้จะมีชลบุรี
ค่ะ
แล้วก็จันทบุรีก็จะมาด้วยนะครับพรุ่งนี้มารับปลาชะโอนโอ้โหสุดยอดเลยครับขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะขอบคุณที่รับชัมค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณคร บขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ